พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมฆรังอุทิตโคราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานี พระจอมมุนีได้เอาชนะพระยามารผู้เนรมิตแขนมากตั้งพันคืออาวุธครบมือขี่ช้างครีเมขรา มาพร้อมกับเราเสนามารซึ่งโห่ร้องกึกก้องด้วยวิธี อธิษฐานถึงทานบารมีเป็นต้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคล นั้นเทิน มาราติเรกมภิยุต
จิตสัม
ภารันติงโครัมปนารวกมะขมทัทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานี อาหนึ่งพระจอมมุนี ได้เอาชนะยักษ์ชื่ออารวกาผู้มีจิตหยาบกระด้างผู้ไม่มีความอดทนมีความพิลึกน่ากลัวกว่าพระยามารซึ่งได้เข้ามาต่อสู้อย่างยิ่งยวดจนตลอดคืนยันรุ่งด้วยวิธีทรมานอันดีคือขันติความอดทน ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคล นั้นเทิน
นาลาคิริงคัชวรัง
อติมาตภูตังทาวากิจากมัสนิวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คารานีพระจอมมุนีได้เอาชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคีรีที่เมายิ่งนักและแสนจะดุร้ายประดุจไฟป่าและจักราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีลดลงด้วยน้ำคือความมีพระทัยเมตตา ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ ชัยมงคลนั้นเทิน
ข
คมติหัตถสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตัง อิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
พระจอมมุนีทรงคิดจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จึงได้เอาชนะโจรชื่อ องคุริมานผู้แสนดุร้ายมีฝีมือถือดาบวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นระยะทาง3 โยชน์ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ ชัยมงคลนั้นเทิน
กตวานกาตมุทรัง
อิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
พระจอมมุนีได้เอาชนะคำกล่าวใส่ร้ายของนางจินจามานวิกาซึ่งทำอาการเหมือนดังตั้งครรภ์เพราะเอาท่อนไม้กลมผูกไว้ที่หน้าท้องด้วยวิธี ทรงสมาธิอันงามคือความกระทำพระทัยให้ตั้งมั่นนิ่งเฉยในท่ามกลางหมู่ชนขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคล นั้นเทิน
สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง
พิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานี พระจอมมุนี ผู้รุ่งเรืองด้วยแสงสว่างคือปัญญาได้เอาชนะ สัจจกานิครนผู้มีความคิด มุ่งหมายในอันจะละทิ้งความสัตย์มีใจคิดจะยกถ้อยคำของตนให้สูงประดุจยกธงและมีใจมืดมนยิ่งนักด้วยการแสดงเทศนาให้ถูกใจ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ ชัยมงคลนั้นเทอญ
นันโทปนันทพุทธคังวิพุทธังมหิทธิง เตนะเถระพุทธเกนะธมาปยันโต
อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานีพระจอมมุนีได้เอาชนะพญานาคราชชื่อนันโทปนันทาผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีบอกอุบายให้พระโมคคัลลานาเถระพุทธชิโนรสแสดงฤทธิ์เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทานั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ ชัยมงคล นั้นเทอญ
ทุกขาหติทิพุทธเกนะสุทัตตหัตถังพรัมมัง
วิสุทธิชุติมิตติภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานี พระจอมมุนี ได้เอาชนะ พระพรหมผู้มีนามว่าท้าวผกาพรหมผู้มีฤทธิ์คิดว่าตนเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์ ผู้ถูกพญานาครัดมือไว้แน่นเพราะมีจิตคิดถือเอาความเห็นผิดด้วยวิธีวางยา คือทรงแสดงเทศนาให้ถูกใจ ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเทอญ
Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano
dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. บุคคลใดมีปัญญา ไม่เกียจคร้าน สวดและระลึกถึงพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาเหล่านี้ บุคคลนั้นจะพึงละความจัญไร อันตรายทั้งหลายทุกอย่างเสียได้ และเข้าถึงความหลุดพ้น คือพระนิพพานอันบรมสุขนั้นแล